สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้นั้นก็จะมาเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ เล่น Facebook นะครับ จากที่เราเล่นเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับ โดยการสมัครนะครับ Facebook โหมดมืออาชีพนะครับ เมื่อเราสมัครแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ สร้างคลิปนะครับวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ซึ่งต่างจากการที่เราไปทำเป็นยูทูบเบอร์นะครับใน ช่อง YouTube นะครับจะต้องมี วิดีโอนะครับตั้งแต่สามนาทีขึ้นไปนะครับจึงโฆษณาจึงจะเข้านะครับ แต่ว่าวันนี้เรา เฟซบุ๊กเปิดให้เราทำนะครับคลิปสั้นหรือว่าเรียวนะครับ เราก็สามารถที่จะ สมัครนะครับแล้วก็ทำวิดีโอคลิปสั้น ซึ่งเขาเรียกว่าคอนเทนต์นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าผมทำเกี่ยวกับใน YouTube เกี่ยวกับอาหารเจใช่ไหมครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์อาหารเจ แต่ว่าถ้าหากเราทำใน Facebook นะครับ เราสามารถที่จะ คิดอะไรออกมาก็สามารถที่จะเป็นคอนเทนต์ได้เลยนะครับ อย่างเช่นวันนี้นั้นก็ ทำเกี่ยวกับเมนูอาหารเจนะครับ เราก็จะ พูดเกี่ยวกับอาหารเจ หรือคุณประโยชน์ของการกินเจ หรือว่ากินผักมันดีอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไป พิจารณาดูนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ใน Facebook ของเราได้ด้วยนะครับ วันนี้นั้นก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ